ครับ
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะทุกคนเข้ามาแล้วนะ วันนี้แต่งหน้าแบบเบาๆ soft
ผมไม่ได้แต่งเลยครับหน้าขึ้นมาใหม่
ๆก้อยคอหมอนหน่อย หมอนบังปีไปกัน
ไปหาหมอมายังวันเนี้ย
ไปหาทำไม ไปหาเรื่อง ไปหาเรื่องอะไร กดแช่ไหม กดแช่ก่อนเอียงกระซางตอนนี้ มันไปหรือยังนี่
อันนี้มันเป็นไลฟ์แบบใหม่เหรอ มันดูยากอ่ะ อันนี้ไลฟ์แบบใหม่ใช่ไหม ของพี่ขึ้นปกติไหมครับ
ขึ้นไหม
อันนี้เป็นมันอัปเดตใหม่เหรอครับ
นี่ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เอาได้ไหม
สินค้าก็ใช้ไปแล้ว การไลฟ์สดของแพรวา ไม่ได้ใส่แคปชั่นมันไม่มีแคปชั่นนะ
หืม
แคปชั่น เอาไหมเอาไหมเพราะว่าเขาอันนี้เอาอันนี้ไปก่อนอันนี้
การไลฟ์สดของแพรวพราวกันนะโอ้ย กูสูนดิ แคปชั่นแพรวพราวตัวน่ะ
จังว่าสาธุ สาธุ สาธุ
กดแชร์ก่อนนะคะ แชร์หรือยัง
ยังเลย
เอาขึ้นยกอ่อนยกคู่
มาแล้วนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์นะ มื้อนี้ไปไสมาบาตีวันนี้ไป นัดก่อยลิสา11 โมง
มาแล้วนะคะ
ตั้งในกาปลุก10 โมง
กดไลค์กดแชร์
นอนต่อตื่นเที่ยง นอนต่อตื่นเที่ยงเพราะว่า เมื่อยมาหลายมื้อแล้ว ก็เลยแบบว่า อุ้ยนอนต่อจักหน่อยกันนะว่าซั่น ก็บ่คิดว่าสินอนโดนปานนั้นเนาะตื่นเที่ยงมันฟ้าวแล่นมาอาบน้ำ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามีอะไรดีๆมาพูดคุยกันนะครับผม
ต้าสาธุมาถึงหรือยัง
วันนี้นะครับ
แสบแห้ง
เฮ้ย พี่บอยลืมมะเนี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่มาให้ข้าวผัด อีกแบบหนึ่ง
โอ้ย ชัวเขาสิไปอุ่นไปหยัง บ่ต้องค่ะฉันมีความผัด
ทุกคนครับพี่น้อง พี่บอย ข้าวบอสอยู่ไหน ข้าวบอส เอามาอุ่นให้บอสหน่อย กินกันยัง
อือหือ
เอาข้าวเอามาอุ่นให้แกอุ่นให้ก่อน ใส่เพื่อมัน
แซ่บหลาย
สั่งน้ำมายัง
กดแชร์ด้วยนะคะ
ขนมที่อร่อยมาก
ตอนนี้นะคะทุกคน ซื้อขนมมาเสียมาอันเล่นเกม เล่นเกมกินขนม อยากเห็นอัน ตาสาธุเล่นเกมนี่ เล่นเกมกินขนม ซื้อขนมมาอย่างเดียว อะไร
มีสมาธิใจเย็นๆไม่เอา
กินไหมกิน
เหมือนร้านเจ๊ดาวใช่ไหมล่ะ เจ๊ดาวกระทะเหล็กเหรอ
อร่อยมาก อร่อยจริงๆอร่อยมากๆสวัสดี
ร้านนี้นะพูดเลยว่า
5,400 ท่านค่ะ
อร่อยให้6สกปรกให้10
สวัสดี 6,000 กว่าท่านค่ะ
หยอกเล่นเนี่ย หยอกกันไปนี่ไม่สนิทเนี่ยเขาตอบเอา ล่าสุดคนบอกว่า ทำไมพูดงั้นล่ะใครได้ดูคลิปที่ซันเล่นนี่บ้าง เขาว่าผมก็แค่พูดว่ากระแซะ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 เข้ามาสิคนบอกโอ้ยกระปากแบบนี้นี่ ท่านก็ดูด้วยไม่ใช่เสียงผมเสียงผมใช่แหบ ไอ้แฮะไอ้แฮะไอ้
แล้วเขาบอกว่าไง
บอกทำไมทำอย่างนั้นโอ้ด่าเอาสิ
อ๋อทำไมร้องอย่างนั้น
ใช่แล้วล่าสุดบอกว่าเนี่ยสายฟันปลอม โอ้ย
เหรอ อ๋อทำไมร้องอย่างนั้น
ใช่แล้วล่าสุดบอกโทรศัพท์สั่น